สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้นำคุณลูกค้าทุกท่านมาชมกับ Nissan Almera อย่างคันนี้ที่จอดอยู่ก็จะเป็น Almera รุ่นกลางๆนะครับ รุ่น อี แอล มาพร้อมกับชุดแต่งแท้จากโรงงานนะครับ นั่นคือชุดแต่ง Ignite มูลค่า สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ซึ่งเราจัดแถมกับ ให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะครับ นี่ครับสเกิร์ตซ้ายขวาหน้าหลัง นะฮะคุณลูกค้าสนใจ คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าเก้าเก้า พูดง่ายๆนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็จบกันเลยทุกอย่างนะครับ คุณลูกค้าทุกท่านสะดวกสนใจ ติดต่อผมได้เลยนะครับ สวยนะครับ ไฟท้ายแบบ light guiding สเกิร์ตหลัง สเกิร์ตซ้าย นะครับ ล้อแม็กนะฮะ ภายในชมภายในกันนะครับ ภายใน นี่ครับ ตอนนี้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ คุณลูกค้าสนใจออกผมจะ อัพเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะครับ รุ่นนี้รุ่นประหยัดนะครับ ไม่มีจอกล้องรอบคันนะครับ แต่หากคุณลูกค้าสนใจติดแบบ กล้องนะครับ เราติดให้อยู่แล้วนะครับ กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ เซตให้กับคุณลูกค้าพร้อมอยู่แล้วนะครับ คันนี้ประกันชั้นหนึ่งทะเบียนพรบมาครบเลยครับ ฟิล์มรอบคัน ลูกค้าจ่ายแค่อัตราดาวนะครับ เริ่มต้นดาวที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็สามารถออกรถกันได้เลยนะครับ ผ่อนก็ไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท แปดพัน กว่าบาท อยู่ที่เราเลือกจำนวนงวดนะครับ อันนี้ก็ด้านหลัง นะครับ อันนี้เป็น Almera รุ่น อี แอล ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นสีขาวมุก รวมพร้อมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร อ่า คันนี้เลยครับ นี่รูปเต็มๆเลยครับ ลูกค้าครับ เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี นะครับ พร้อมกับระบบเทอร์โบ ให้การประหยัดพลังงานน้ำมันนะครับ ใช้ได้จริงขับจริงใช้จริงนะครับ ประหยัดจริงนะครับ สภาพถนนกับพฤติกรรมของผู้ขับแต่ละเส้นทางไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนครับ กับนิสสัน Almera ฝากกันไว้นะครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับ สนใจสนใจครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ติดต่อกันมาได้ตลอดนะครับ สวัสดีครับ